ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะถึงเรื่องของราคาทองคำจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยราคาทองคำก็ไม่ได้เหวี่ยงมากมายนักนะคะล่าสุดค่ะอยู่ที่
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม เหรียญด้วยกันค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะจะไปมองทิศทางการลงทุนนับต่อจากนี้ไปนะคะบรรยากาศการลงทุนจะเป็นอย่างไรค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะรู้สึกว่าวันนี้ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเหมือนกันนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคุณมน
ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ ของตลาดที่สหรัฐด้วยแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้การซื้อขายเนี่ยไม่มีหลังจากที่หลังจากช่วงเย็นหลังจากที่ตลาดเอเชียปิดนะคะ ก็คือว่าแต่ว่าในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยเรามองว่าแนวโน้มที่โอกาสในการจะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย และ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่อนข้างมากนะคะ จะเห็นได้จากในสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยถือว่าเป็นภาพของการปิดบวกด้วยเหมือนกันนะคะ เน็ตแล้วก็ขึ้นมาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยขึ้นมา หกร้อย บาท เพราะว่าค่าเงินบาทบ้านเราอ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างมากไปแตะประมาณ สามสิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ได้นะคะ
ค่ะ
โดยที่ในสัปดาห์นี้ค่ะแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะ ซึ่งถือว่าเอ่อจะเป็นแนวรับในกรอบสัปดาห์นี้ก็โทษทีค่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างประมาณใกล้ๆประมาณสัก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ จนถึง สองหมื่นสามร้อย ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าหากว่ามองกรอบเนี่ยก็ยังมีทิศทางที่อาจจะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ใหม่เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้ามองในปัจจัยในสัปดาห์นี้เนี่ยเห็นทีคงต้องมองปัจจัยภายในประเทศกันก่อนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบายของกนง.นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถือได้ว่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำค่อนข้างมากเรามีการประเมินทิศทางอย่างนี้อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะ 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 ก็การประชุมกนง.ในสัปดาห์นี้ถือว่าสำคัญทีเดียวนะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเห็นได้จากในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ราคาทองเองขึ้นไปถึง หกร้อย บาท โดยที่เหตุผลหลักๆเนี่ยก็มาจากในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะ
ค่ะ
โดยที่ในสัปดาห์นี้เองก็จะมีผลการประชุมออกมาตอนช่วงประมาณตอนเอ่อในวันพฤหัสเองวันพุธเองนะคะ ซึ่งก็จะมีการคุยกันในเรื่องของว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างที่ตามที่ตลาดคาดไว้นะคะ โดยที่เรทเนี่ยดูไว้อยู่ที่ประมาณ จุดสองห้า จนถึง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีการปรับจริงๆก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินอ่อนค่าลงไปอีกนะคะ ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ ช่วยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ อันนี้คือปัจจัยในประเทศนะคะคุณมนส่วนปัจจัยต่างประเทศล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยต่างประเทศเองนะคะ ก็คือในวันพฤหัสจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะของสหรัฐซึ่งเป็น จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะต้องดูว่าตัวเลขจะออกมาดีไหม ซึ่งถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่ามองไปในเรื่องของปัจจัยในภูมิภาคเอเชียเองนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะนะคะในแวดวงของตลาดเงินตลาดทุน
ค่ะ
อันนี้มันถือว่ามีอิทธิพลที่เข้ามาในเรื่องของตลาดทองคำบางส่วนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคืออย่างตอนนี้เองนะคะ
อืม
ตลาดตลาดทุนของทางญี่ปุ่นเองถือว่าปิดลบลงมาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อเรามองว่าก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีสำหรับตัวตลาดทองคำด้วยเหมือนกัน เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวตลาดทุนเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงทีเดียวนะคะ ก็คือว่าทั่วโลกเนี่ยปรับบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เราเลยมองไปในเรื่องของการย้ายเงินเหมือนกันนะคะ ก็คือจากตัวทองคำเองไปลงทุนในตัวตลาดทุน แต่หลังจากนี้ช่วงนี้เองเนี่ยตัวตลาดทุนก็เริ่มมีลักษณะของการชะลอตัวลงมาบ้างนะคะ ก็อาจจะได้เห็นการโยกกลับมาบางส่วนที่เข้ามาลงในตัวทองคำ แต่ยังไงก็ตามถ้าเราไปดูในฝั่งอย่างของกองทุนอย่าง เอส พี ดี อาร์ เองก็ยังเป็นเน็ตขายอยู่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วขาย ยี่สิบ ตัน เน็ตตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันขายมาแล้วประมาณสักเกือบเกือบสามร้อยสี่สิบ ตันได้ ก็ถือว่าถือว่ายังเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังกดดันการปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ คุณมนคะถ้าเราดูปัจจัยทางด้านเทคนิคตอนนี้เนี่ยทิศทางยังเป็นยังไงอยู่บ้างคะคุณมน
ค่ะสำหรับเทคนิคตอนนี้เองนะคะ เรามองว่าโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นในระยะสั้นยังมีนะคะ โดยที่แนวที่สำคัญเนี่ยก็คือที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถ้าสามารถผ่านสองจุดนี้ไปได้นะคะ ก็คือมีโอกาสขึ้นไปทดสอบใกล้ๆแนว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ แต่สุดท้ายเรามองว่ายังไงก็น่าจะยังเยอะเจอแรงขายที่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดันทำให้ปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ ทีนี้ขอไปที่ตลาดในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันบ้างนะคะบรรยากาศในช่วงนี้ค่ะถือว่าค่อนข้างจะมีแรงขายนะคะ
ค่ะ
ปรับลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแล้ว บรรยากาศที่เราคาดการไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะอ้างอิงปัจจัยใดบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะ ก็คือข่าวใหญ่ในในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของกนง.ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าอย่างวันพรุ่งนี้เองนะคะ
ค่ะ
ตัวกรอบของการเคลื่อนไหวของราคาตัวเซ็ตเนี่ยเราดูอยู่กรอบอยู่ที่แนวรับนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง จุด ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ จุดค่ะ ก็คือว่าโดยรวมเรามองว่าการย่อตัวยังมีโอกาสอยู่นะคะ โดยที่ ก็จะอิงตามตัวตลาดที่เป็นตัวเซ็ตใหญ่นะคะ แต่ว่าอย่างแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง เพราะเรามองไปในเรื่องของ profit taking ด้วยนะคะ ก็คือหลังจากที่มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างมากในช่วงหลายสัปดาห์ติดต่อกันค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ คุณมนต์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ต้องรอปัจจัยอย่างบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะรอวันพุธนี้นะคะ
อืม
เรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินขณะที่ตอนนี้เรามาอัปเดต
ค่ะ
Gold Future กันนิดนึงปิดตลาดไปสี่ทุ่มครึ่งนะคะสำหรับซีรีส์
อืม
M ค่ะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ